เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้มาอยู่กับผม ManueL นะครับและในคลิปนี้มาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับวันนี้มาอยู่กับ Bijan อันดับหนึ่งประเทศไทยชื่อว่า เอ็น ที พี นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาให้ดูการเดินเกมของ Bijan ใน rank Im หนึ่งร้อยยี่สิบ ดาวนะทุกคน ซึ่งฮีโร่ตัวนี้นะครับเป็น fighter สาย burst ที่ damage แรงมากๆนะครับถ้า ulti โดนเมื่อไหร่นะครับแล้วต่อ combo ได้เนี่ยมีโอกาสได้ kill เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคนจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในเกมเลยนะครับเล่น Bijan ไปทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า เกมอัตราชนะ หกสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับมาดู rune item พลังแฝงของ Bijan อันดับหนึ่งนะครับสีแดงใช้เป็น Onslaught สิบ เม็ดนะครับสีม่วง Assassinate สิบ เม็ดส่วนสีเขียวใช้เป็น Dragon Claw สิบ เม็ดนะครับก็เป็น rune เจาะร้อยนั่นเองเนาะพลังแฝงนะครับน้องเขาจะใช้เป็น Curse of Death นะครับมาดูทางด้านไอเทมนะครับชิ้นแรกก็จะขึ้นเป็นรองเท้ากัน ซี ซี นะครับ Broken Spear Oni Arm ดาบแดง มูรามาสะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเกาะเกิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซต rune item พลังแฝงของ Bijan อันดับหนึ่งตำแหน่ง offlane นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมการเดินเกมพร้อมกันเลยนะครับ มาครับ มาดู Bijan อันดับหนึ่งเดินเกมกันนะครับ ในเกมนี้อยู่ใน rank Immortal หนึ่งร้อยยี่สิบ ดาวนะครับ เป็น Bijan ตำแหน่ง offlane เนาะในเกมนี้น้องเขาก็ใช้เป็น spell stun นะครับ คือส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเห็น Bijan เขาจะใช้ Execute ไม่ก็ Flicker เนาะ อันนี้เอาเป็น spell stun มาเนาะ ไม่รู้ว่าน้องเขาเล่นบ่อยหรือเปล่า หรือว่าเอามาแก้ทางชนเลนนะครับ ก็ต้องรอดูเนาะ ก็จะเจอน้อยมากๆเลยนะทุกคน ตานี้ชนเลนกับแพนด้านะครับ ถ้าวัด damage pure ๆแล้วเนี่ย Bijan จะได้เปรียบมากเลยนะทุกคน เห็นปะเคลียร์แป๊บเดียวนะครับ อัพหนึ่งมาเอ้ยไม่ใช่อัพหนึ่งเวลหนึ่งอัพสองมานะครับ ก็มาเคลียร์ตรงนี้ก็จะเวลสองก่อนแพนด้านะครับ เอาเลยเหรอเนี่ย อ๋อ นี่ไงทุกคนดูครับ ใช้ spell คู่กับ skill หนึ่งนะครับ ได้ first เลยโหแล้วต้นเกมนะครับ ได้หวดด้วยไง เห็นไหมครับ คือ skill สองของ Bijan นะทุกคนมันจะตีเป็นสามฮิตนะครับ แล้วก็แรงมากๆด้วยนะมาดักด้วยนะทุกคน อ้าวแบบนี้หุยเกือบโดนนะ นี่ถ้าแพนด้าโดนนี่มีครึ่งหลอด หรืออาจจะตายเลยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เจอใครก็แบบใส่เลยเนี่ย เล่นแบบว่า aggressive มากนะครับ ดูดิ ติด curse โหจะโซโล่กาลีแล้ว นี่ถ้ามี ulti นี้ได้ kill แล้วนะครับแพนด้าก็ลงมาช่วยนะครับ อันนี้ชิ้นแรกน้องเขาจะออกเป็นเจาะเล็กมาเลยอะเนี่ย ยังไม่ขึ้นเป็นรองเท้านะครับ คือตัว Bijan เนี่ยเป็นตัวต้นต้นกลางนะครับ ต้นเกมก็จะจะเล่นให้ทำเกมเยอะๆหน่อยนะ เพื่อความได้เปรียบนะครับ เวลาแบบเออเกมมันไหลช่วงต้นเกมเนี่ยมันก็จะเล่นง่ายนะครับ ทีมก็จะเล่นง่ายตามไปด้วยนะครับ ถ้า offlane ไม่แพ้เลนเนาะตรงนี้สองนาทีนะครับ ยังไง เวลสี่แล้วนะครับ มาดูว่า อันนี้น้องเขาลงไปช่วยตรงมังกรเนาะ นะครับ เข้าไปปุ๊บชนไม่โดนนะครับ ป่าไม่อยู่ไงทุกคน ป่าเขาน่าจะเจ็บนะ กลับไปรี อ๋อไม่เป็นไรครับ เสีย object ช่วงสองนาทีไปนะ แล้วโอ้ยดูดิ แรงจัดนะครับ ทาจิ มี ulti ป่ะไม่รู้นะ น่าจะ ulti ไม่ทันนะครับ คือ skill หนึ่งตันตีสองนะครับ สูตรนี้ใช้ได้เนี่ย บีแจนร้อยดาวนะครับ ก็เป็นแบบ ตัวที่อาจจะต้องใช้ skill play หน่อยนะทุกคน เพราะว่า ulti เนี่ยมันต้องอาศัยความชำนาญในการขับรถนะครับ วนอ้อมหินอะไรนี้เนาะซิกแซกนะครับผม นี่ครับโหเจอหน้าก็ใส่เลยอะดูดิ เล่นเป็นรองเท้าลด cooldown ด้วยนะครับ แพนด้าไม่กล้าแหย่ม <laughs> สงสารแทนเลยนะครับ คือแบบ โดนสักสองทีก็น่าจะครึ่งหลอดแล้วมั้งเนี่ย ติใกล้มาแล้วครับ ตรงนี้ก็มาดักนะครับ ถือว่าเกมนี้แบบเออต้นเกมน้องเขาทำเยอะเนี่ย mage ก็มาเติมไม่ได้ด้วยนะครับ offlane เนี่ยถ้าได้เคลียร์ creep ก่อนนะครับ ก็จะได้เติม fight ก่อนเนาะ คือมันก็เป็น basic อยู่แล้วนะครับ offlane อีกฝั่งเขาก็ติดเคลียร์ creep เลนบนใช่ไหมอันนี้ก็ลงมาเติมเลนล่างเลยนะครับ มาแล้วขึ้นรถมาตรงนี้ เอาตัวอะไรครับ อ๋อเป็นคาเฟ่หมิงนะทุกคน ออกได้หรือเปล่า ออกไม่ได้นะครับ เมื่อกี้ชนไม่โดนด้วยแหละ มันแบบเหมือนเลยป้ายนะครับ ก็เลย ไม่ได้ฆ่าใครเลยนะครับ แล้วก็ทาจิเขาเดินมาปิดเนาะ ไม่เป็นไรครับ ก็มีพลาดกันได้นะครับ คือบีแจเนี่ยมันเป็น fighter สาย burst นะทุกคน ถ้ามันเข้าไปแล้วชุดหนึ่งนะครับ แล้วอีกฝั่งไม่ตายเนี่ย ก็อาจจะโดนสวนได้นะครับ แต่ถ้าเข้าไปปุ๊บอีกฝั่งตายนะครับ ก็จะได้แบบเป็นแต้มต่อเนาะ มีข้อเสียตรงนี้แหละทุกคน เข้าเขาแล้วเขาไม่ตายเขาสวนนะครับ แต่ถ้าเข้าแล้วเขาตาย อ่ะได้แต้มนะครับ อุ้ยทุกคนดูช็อตนี้ดิ พี่เค สอง kill แรงจัดนะครับ โอ้ย คู่กับไอ้ spell นี้มันเกรียนจริงๆนะทุกคน อาจจะต้องเป็น spell เฉพาะ main ไหม ถ้าแบบมือใหม่ก็น่าจะเล่นเป็น เอ็ก คิว ป่ะ อันนี้ โอ้ยชนแบบ อันนี้บล็อกเคนชิ้นเดียวแล้วเนี่ย หายเลยนะครับ ขอแค่ได้ชนอะ การันตีคิวนะ นี่แค่ เกือบห้านาทีนะครับ ฆ่าไปแล้วสี่ตัว น้องเขาก็จะอัพเป็นท่าสองนำนะทุกคน ดูครับ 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 คิดไวทำไวนะ ulti มาปุ๊บชน combo ปุ๊บปุ๊บปุ๊บหายเลยนะครับ ก็ดูเป็นแนวทางแล้วเอาไปเล่นตามได้นะทุกคน ช่วงแรกๆนะครับ มือใหม่ก็อาจจะต้องแบบ หัดใช้ ulti เนาะ เพราะว่ามันบังคับยากนะครับ รู้สึกว่าเอ่อถ้า combo ระยะใกล้เนี่ยเนาะเขาจะกด ulti แล้วก็ปล่อยรถนะครับ อาจจะไม่รอให้ชนก่อนเนาะ เพื่อที่จะมาใช้หนึ่งแล้วก็ตามด้วยสองนะครับ combo burst เนาะ basic basic เอาผมเล่นเป็นไหมผมเล่นไม่เป็นนะ ผมดูแบบเออดูจากที่น้องเขาเล่นนะครับ อ่ามีจรวดด้วยนะครับ ยังไงครับ เปิดด้วยท่าสองตันไปชนนะโอ้ยโอ้โห เกือบได้คาเฟ่เนี่ย แต่นี้ก็สุดแล้วนะครับ combo มันได้หลายแบบไงทุกคน ครับก็ถ้าใครอยากดูฮีโร่ตัวอะไรนะครับ ลองคอมเมนต์กันมาได้เนาะถ้าผมหาให้ดูได้เนี่ย ก็จะเอามาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ ฝากทุกคนไปติดตามเพจ Facebook ManueL ด้วยนะครับ หรือใครที่ติดเม็ดส้มนะ อยากออกแบบเอออยากโชว์ฝีมือลงช่องนะครับ ก็ทักมาในเพจได้เลยนะครับ ติดหนึ่งในสิบของ Top Serve นะครับ ทักมาได้เลยเนาะ ตัวที่แบบเออเป็น meta อยู่อย่างเงี้ยที่ยังไม่เคย เคยมีลงแล้วแต่ว่า patch ปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้ลงก็ทักมาได้นะครับผมพูดงี้ดีกว่าเนาะ <laughs> ยังไม่เคยก็ มันบางตัวมันก็ลงซ้ำไปหลายคลิปแล้วนะครับ แบบตัวนี้ rework มา ปรับ skill มาใหม่อยากลงตัวนี้อัปเดตได้นะครับ ได้ทักมาเลยนะครับผม โอเค อันนี้น้องน้องเขาก็ แยกมาทำล่างนะครับ นาที offlane เนาะ เคลียร์เลนเสร็จปุ๊บ รอเติมไฟนะครับ แพนด้าไปแล้วนะครับผม จับไม่ได้แน่นอน เลี้ยวไหมเลี้ยวไหมเลี้ยวไหม นะครับเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว หมิงยังไงโอ้โห คือเข้าแต่ไม่มีใครตามนะ เอนโซไม่ได้เข้าด้วยไงก็คือรับ damage คนเดียวเลยนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับน้องเขาก็ขึ้นเป็นโอนิอาร์มเนาะ มาครับตรงนี้เกิดมาแล้วนะครับทุกคน มาช่วย mage รับกลางนะครับ อันนี้จะเป็นมุมมองใน iPad นะทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับ ว่าทำไมคลิปมันแบบเออเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะ iPad นะครับ มุมมองก็จะกว้างนิดนึงนะครับผมอ่าหมียังไง เดินแบบนี้ปั๊บดักก่อนเลยนะครับ เรียบร้อยครับผมติด curse บีแจนส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นพลังแฝง curse เนาะมันจะเป็นแบบพลังแฝง burst นั่นเองนะทุกคน burst damage นะครับค่อนข้างที่จะเข้ากับฮีโร่พวกนี้นะครับ โอ้โห หมีน่าจะร้องนะครับ ทำอะไรไม่ได้เลย แต่ว่าอีกฝั่งเนี่ย carry เขายังเป็น main อยู่นะ เขายังแบบ เออ ยังแบกอยู่นะครับ ล้วงยาก คาเฟนี่ล้วงยากนะครับ อันนี้พุ่มไม้กินคนหรือเปล่า เปิดตัวครับ เปิดตัว อยากได้ป้อมนะ ได้ไหม เขาปล่อยไอ้นี่มาแล้ว โอ้โห ตีสามทีป้อมแตกนะครับ ตายแล้วนะครับ ขึ้นรถไปแล้ว ยังไง เลี้ยว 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 จากที่ผมสัมภาษณ์มานะ อันติของบีแจนเนี่ย อ่า มันจะวิ่งไกลได้ตั้งแต่ อ่า บ่อเรานะครับ ไปยันประมาณป้อมสอง ไม่ก็ป้อมบาแลกเนาะ ค่อนข้างไกลนะทุกคน ไกลมากนะครับ แล้วแบบเออมันพาเพื่อนขึ้นไปได้ไง อาจจะแบบ วิ่งขึ้นไปรับเพื่อนเลนบนแล้วมาตรงกลางก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่แล้วแต่สถานการณ์เกม ฮีโร่ตัวนี้แบบมัน combo กับเพื่อนร่วมทีมได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่แบบ ก็อาจจะมีช็อตพลาดได้นะครับ ขึ้นไปด้วยกันใช่ไหมสองคน แต่เพื่อนไม่อยู่ อาจจะเป็นการโยนเกมได้นะครับ เข้าไปสองคนแล้วเขาไม่ตายเนี่ยเราก็ตายเองแน่นอนนะครับ โดนยำ บวกกันแล้วครับตรงนี้ โอ้โห ถามว่างานหนามไหมหนามนะทุกคน คาเฟ่นี่ เริ่มเกิดนะครับ แต่ว่าไม่มีผลกับทาจิหรือเปล่า ทาจิเขาไอ้นี่ไง เกาะเด้งนะครับ เบิร์ดไม่ตาย ไปแล้วนะครับ ทำเลนก่อน หน้าที่อะทำหน้าที่ อุ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ยผมไม่ได้มองในแมปไง อ๋อ คือเขาขี่มา ชนคาเฟ่ใช่ไหม โอ้ยเมื่อกี้ไม่ได้มองในแมปนะครับ ไม่รู้ว่าแบบโหชนในพุ่มสองตัว หายเลยทุกคน คุยเพลินนะครับ ช็อตนี้ <laughs> แรงจัด ก็ เอาต่อไหม ยัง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 แต่ว่า ดีนะกาลีฟิกนะครับ โอ้พอได้ดาบแดงแล้วคือแบบโคตรก๊อตอะ บีแจนเซตนี้ ลั่นมากครับทุกคน ห้องร้อยดาว วันนี้ก็เพื่อนก็เก็บงานให้อะเนาะ ตีบาแลกล่าง ตีบาแลกกลางนะครับ มาครับ มาตรงนี้นะครับ เกิดแล้วก็เปิดอันติมาแว้นนะครับ ขึ้นไปนะครับ ข้างบนมีไฟครับ อ้อมมาจะล้วงคาเฟ่ล้วงไม่ได้ดิ ล้วงไม่ถึง โอ้โห ช็อตนี้แบบ ถามว่าพลาดไหมคาเฟ่เขาจุกด้วยนะทุกคนมันมันกะยากนะครับ carry ฝั่งคือเล่นดีจริงทุกคน อ่าแต่ยังไงครับไม่มีหมิงนะ สี่ต่อสามอ่าล่วงหนึ่งยังไงครับ สี่สอง สี่สองแปดหรือเปล่า <laughs> อ่ายังยังยังกลับไปรีก่อน อาจจะต้องรออีกไฟล์หนึ่งนะทุกคน คือถ้าเมื่อกี้เอ่อน้องบีแจนเขาได้สักคิวสองคิวเนี่ยผมว่าจบเกมได้เลยนะครับแต่อันนี้ มันผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะทุกคน ชิ้นต่อไปน้องเขาก็จะขึ้นเป็นมุรามาสะนะครับโหเซตนี้เรียกได้ว่า เซตรถชนนะ ใครโดนไปก็กลับบ่อแน่นอนนะครับไม่ว่าจะออกเกาะหรือว่าไม่ออกนะ คือถ้าถึงตัวเมื่อไหร่ก็เตรียมตัวนะครับ อันนี้น้องเขาแยกขึ้นมาทำเลนบนนะทุกคน เตรียมมาติด้วยนะครับดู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  กดกล้องแล้วกดกล้องแล้ว ยังยังไม่มีนะเคลียร์ก่อนเคลียร์คีปก่อนอ่ามาแล้วมูลานะครับ ลั่นแล้วนี่สับรองเท้าด้วยนะครับรองเท้ากันซีซีโอ้โหแล้วช็อตนี้สวยจัดนะครับเอนโซยกมาชนพอดี หายไปเลยครับคาเฟ่ สิบคิวนะครับตรงนี้ที่ไม่มี carry แล้วฮายาเตะยังเลือดเต็มอยู่นะครับโอ้แพนด้าน่าจะทำอะไรไม่ได้นะครับ สองต่อห้านะ โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยครับ end game ครับผม นี่ก็เป็น บีแจน top หนึ่งนะครับโหเล่นแบบ กล้าได้กล้าเสียทุกคนตัวนี้มันต้องอาศัยความกล้าเล่นเนาะกล้าที่จะขับรถเข้าไปชนเขานะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็คงได้ M แหละเกมนี้น่าจะทำ damage ไปเยอะนะครับนี่ เอ็ม วี พี ก็สำหรับช่องทางการติดตามของน้องบีแจนคนนี้นะครับน้องเขาได้ฝากช่อง TikTok มานะครับทุกคนช่องนี้เลยนะครับทุกคนก็สามารถเข้าไปติดตามน้องเขาได้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าอยากดูเม็ดส้มตัวอะไรคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
แนะนำของอร่อยตอนเล่นเกมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปาร์ตี้นะทุกคนขนมหวานนะครับ มันเทศผสมทอดเคลือบคาราเมลนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นรส original นะครับ ลอง original กัน หวานเหมือนเดิมไหม มาดูกัน นี่นะครับ อืม หวานว่ะ กินได้เรื่อยๆนะทุกคน อร่อยมาก ใครอยากลองนะครับ ผมแปะพิกัดไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ไปกดได้เลยนะครับ